ผมก็นั่งรถมาเลย นั่งรถไฟมา
เออดีดีแล้วแหละยังรู้จักดิ้นรน
ครับ
มึงเคยมีประวัติไม่ต้องโทษไหม
ไม่มีครับ
ฮะ
ไม่มีครับ
อยากมีไหม
ไม่ครับผมดูข่าวดูประวัติพี่ตลอดเลย
อ๋อ ประวัติอะไรประวัติอะไรกู
ไปจับคนในคุก
ฮะ
ผมชอบ ครับ เพราะว่าผม
เมาได้ทีแล้วเลย เมาไปสิกับมาสมัครงานครับมาได้ซะอีก
ผมเองครับ คือหัวหน้าผมชื่นชอบไง
เออ เออเออ
ครับผมรักในอาชีพแบบว่าการที่เป็นตำรวจแล้ว
เออเออเอาพูดมาจะพูดอะไรก็พูด
อยู่ การที่เป็น อาชีพตำรวจนะครับ แล้วมาอยู่ในคราบโจร
อืม
โจรก็อยู่ในคราบตำรวจ
อืม
นะครับผมนับถือหัวหน้ามากเลยครับผม รับผมไม่ได้
มึงยองกูเลยมึงอยากเห็นงานกูมาดิ
ผมไปสมัครที่นู่นหัวหน้า
มึงไปถึงทุ่งนาแล้วเหรอ
ครับ
เอาเจอใครไหม
ไม่เจอใครสักคนเลย
แล้วมึงมายังไงต่อ
ก็ดูในคลิปเห็นก็เขาเอ้ยเอ้ยอันนี้ผมไม่อยากพูด
อืม
ผมก็เลยมาที่
กินเหล้า